และนี่คือเรื่องเกี่ยวกับ อินโดมินัสเร็กซ์สีเขียว ที่จริงมันเป็นสีขาวแล้วนะ แต่มันปรับแต่งให้เป็นสีเขียวไง ด้วยเมจิกอันนี้ สีดำ แต่ผมถูใช้มือถูใช้นิ้วถือถูเวลาถูไปมันก็กลายเป็นสีเขียวไปเลยทุกคน ไม่เข้าเรื่องไง เอามาเข้าเรื่องกันเลย ทุกคนครับ ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับ ว่าทำไมกล้องหัว <laughs> ของผมถึงสูงขนาดนี้ นี่ฮะ ผมต่อเลโก้ทำให้มันสูง นี่ ผมจะทำคลิป เจ้า สัตว์ผู้ไดโนเสาร์ทุกตัวสู้กันทั้งหมด 5 คลิปนะครับ จะต่อไปเรื่อยๆแหละ แต่ผมทำอันนี้อันนึงแล้วกันนะครับ แล้วต่อไปก็ค่อยต่อกันที่วัน พุธนั่นเองวันพุธผมก็ทำต่อ มาเริ่มกันเลย เอาละ action จบแล้ว เดี๋ยวต่อกันวันพุธนะครับ เจอกัน And you.